มิตซูบิชิไททัน เรนรี่อาร์ต ชุดแต่งพิเศษจากโรงงานนะครับ ปี 2022 เลขไมล์หมื่นโล เป็นมือสองซะแหละ ผ่อน 6,000 ฟรีดาวน์บัตรใบเดียว เอาไปครับพี่น้อง แม่ยังยิ้ม
เปล่า <laughs> กำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่
ยิ้มกิมกิม มา ชุดแต่งรอบคันตัวนี้เป็นตัวแต่งพิเศษนะครับ กระจกดำหลังคาดำครับ โฉมปี 2022 เลขไมล์หมื่นเดียวครับพี่น้อง ติดตั้งจอ Android เรียบร้อยกุญแจเป็นรีโมทครับผมนะหมื่นเดียวปี 22 4 ประตู ค่างวดผ่อน 6,000 บาท ฟรีดาวน์บัตรใบเดียว มาชมรถเลย รถแม่งโคตรสวยเลยนะ นี่ละเขาบอกว่า
ยังไง
มิตซูบิชิไททันครับผม ออกใหม่ป้ายแดง จัดทรงลงล้อ ฟรีดาวน์
อ่า
รับรถเลย
อ่า
ทุกอาชีพก็ออกได้
อ่า
ออกใหม่ป้ายแดง แต่เขาบอกว่า ผ่อนไม่ถึง 3 เดือน
ทำไม
ไฟแนนซ์ทำงานไวมาก
<laughs> ทำไม
ยึด
<laughs>
เขาว่าไว้เนี่ย ผมเห็น FC เขามาคอมเมนต์ไง ออกมาบ่พอ3
<laughs>
เดือนเลย ยึดแล้ว
เนี่ยน่ะ
ลืมผ่อน ดูห้องเครื่อง รถแม่งโคตรสวยเลย ดูดิ โคตรเสียดายรถเลยหัวนงหัวน็อตเครื่องเดิมหมดครับ มาร์คชอล์กแต้มสีอยู่ครบนะ ตัวแต่งพิเศษครับ Ralliart ครับ ฟรีดาวน์ฟรีจอง บัตรประชาชนใบเดียว ปีแรกให้ผ่อน 6,000 ปีต่อไปผ่อนหมื่นเดียว ออกรถจบ0 บาท พร้อมส่งฮอดหน้าบ้าน เสี่ยยะจัดให้ แจ๋ว